สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มใหญ่พาท่านมาพบกับผู้ป่วยท่านหนึ่งครับ บอกว่าเป็นโรคมะเร็ง เป็นโรคหัวใจ เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมสามโรคครับ แล้วมาเจอ พี อาร์ ไนน์ ได้อย่างไรลองฟังเธอเล่าเองนะครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อทองย้อยแดงสวัยค่ะ เป็นโรคมะเร็ง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็ผ่าตัด มะเร็งเต้านมข้างซ้ายนะคะ แล้วก็มาผ่าตัดทำคีโมฉายแสงตามลำดับ แล้วก็ มาเจอ บริษัท พี อาร์ ไนน์ ฟังจากวิทยุคลื่นเยี่ยมเรดิโอ ก็ได้ยาตัวนี้แหละค่ะ ที่ช่วยดูแลมา ตลอด เก้า ปีถึงปีนี้ อ้าว พอเป็นมะเร็งเต้านมผ่าตัดเสร็จ ได้สองปีให้หลัง มาเจอโรคหัวใจอีกแล้ว แต่ก่อนที่ โรคหัวใจ ก็อย่าลืมพีโท ดีท็อกล้างลำไส้นะคะ ล้างลำไส้เราให้สะอาด แล้ว ตัวนี้ ล้างตับค่ะ ดูแลตับ ช่วยดูแลตับ ให้ตับเราแข็งแรง จากเป็นมะเร็งมา เจอโรคหัวใจรุนแรงที่สุด ไปนอนโรงพยาบาลอยู่สี่คืนห้าวัน ก็มาฟังคลื่นวิทยุเยี่ยมเรดิโอนี่แหละ ก็มารู้จักกับปาซินซุย แก้โรคหัวใจโดยตรง จากนั้นมาจนถึงปีนี้ก็ปีที่เก้าอ่ะ ปีที่เก้าที่กินมาตลอดเนี่ยเนี่ยเนี่ยขวดข้างหลังดิฉันเนี่ย ผลิตภัณฑ์ที่ดิฉันกินมาทั้งนั้น แล้วก็นี่ข้อเข่าเสื่อม พระรามเก้า ก็เป็นอีก มีอยู่คนเดียวโรคไม่ลุมเล้า แต่ถามว่าท้อไหมหมดกำลังใจไหม ไม่หมดกำลังใจ เพราะได้ตัวยาดีๆจากบริษัท พี เอ ไนน์ Corporation นี่แหละ ทำให้ดิฉันมีกำลังใจที่ว่าต่อสู้ชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วก็ ต้องขอบอกกับ พี่น้องทุกๆคนที่เจ็บป่วยอยู่ อย่ามัวเสียดายตังค์เพื่อทางรอดและเป็นทางเลือกของเรา เราต้องให้รู้จักหยิบมากินหยิบมาใช้ทุกตัวเนี่ย แล้วเราจะอยู่ได้ ต้องขอขอบคุณบริษัท พี อาร์ ไนน์ Corporation ที่มียาดีๆมาให้กับผู้เจ็บป่วย อย่างดิฉันนางทองย้อยแดงสวัย บ้านวังดินตำบลวังดินอุตรดิตถ์เก้าปีแล้วที่อยู่รอดปลอดภัยมาถึงทุกวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ